บาทเนาะแต่บอกคุณเอ้ยลิเกบทบาท หาเล่นเหมือนไม่เต็มบาท
ไอ้หนุ่มคนนี้กับไอ้ลูกฉันคนนั้น มันช่างเหมือนกันดังกับลึง หัวใจระทึกยืนนึกไปถึงว่าใครคนหนึ่ง คนนั้น อยากถามไอ้หนู ผู้ให้กำเนิด คนที่ทำให้เจ้าเกิดใครกัน
พ่อ เรานั้นหรือ ชื่อ สิงหราช
สิงหราช
ฟังให้ถนัด ครั้งนี้ แม่เรานั้นนา นามมาลินี
มาลินี
แม่เรานั้นนา นามาลินีความหมายมันมีมุ่งมั่น
ไอ้ขวดเออให้กูให้กูร้องมั่งวะ
ดี อะไร โอ้โห
ฮะ
กูจะบ้าตายพระเอกพ่อพระเอกลูกเขากำลังร้องเบียดเสียดกันเนี่ยมันสนุกมันมันแค่ไหนแล้วจะมาขั้นอะไรแล้ว
ให้พระรองร้องมั่งเสีย เออกูก็อยากร้องนายเทพกูลิเก
เป็นโจ๊กจะร้องอย่างนี้ล่ะ
อ้าวกูโจ๊กกับลิเกกูไม่ได้กูมาเล่นลิเกนะกูไม่ได้มาขายข้าวโพดกูอ่ะ เออให้กูร้องมั่งสิให้กูร้องให้กูร้องต่อสักคำมากูไม่ได้ร้องเลยตั้งหัวค่ำ
ร้องได้เหรอ อ่า
ได้ อะไรอะไรบอกให้ร้องต่อพ่อ เดี๋ยวพ่อจะร้องแบบลิเกเก่า
โอเคชอบ
ให้มันเก่าไม่ได้อายชาววัดตะบองไปเลย
ได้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 
บอกไปต่อพ่อบอก
ครับ อ้าวอยากจะร้องได้ใช่ไหมถ้าหากไม่แกอยากจะร้องแต่แกร้องต่อพ่อเลย ร้องให้ได้นะถ้าร้องไม่ได้อายเขานะ
เออ
เออ
อ่ะ